ฉันรู้ดีอยู่แล้ว ว่าวันหนึ่งเธอต้องมาหาฉันแน่ และฉันก็รู้ด้วยว่า เธอมาหาฉันทำไม
คุณคิดจะทำอะไรกับตุลาคามกันแน่
ฉันเองก็คิดนะ ว่าเธอคงไม่ได้มาที่นี่ โดยไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเราสองคนแน่ๆ
ใช่ค่ะ
งั้นเธอก็ต้องรู้แล้วว่าฉันกับวิน เป็นลุงกับหลานกันโดยสายเลือด ฉันกับแม่ของเขาเป็นพี่น้องกัน วินจึงเป็นหลานชายแท้ๆที่ฉันมีอยู่เพียงคนเดียว การกลับไปตุลาคามของเขาเนี่ยเป็นความสมัครใจของเขาตั้งแต่วันแรกที่เขามาอยู่ที่นี่ รวมถึง การดึงเธอเข้ามาอยู่ในทีม เขาคอยเฝ้าดูเธอ และคอยปกป้องเธอตั้งแต่เขาเรียนกฎหมายแล้วล่ะ ฉันอยากให้เธอมั่นใจว่า วินเขาหวังดีกับเธอแน่นอน